ใครบอกว่าจองคิวเคลือบแก้วนาน ลูกค้าคันนี้ก็จองเมื่อวานได้ทำวันนี้ที่สนใจจองคิวนะครับผมจองเข้ามาได้นะฮะ
ใคร ลอง
คิวอาจจะว่างเป็นช่วงๆ บางทีก็เยอะจนล้นเลย บางทีก็เงียบกริบเลยนะครับผม ทีมงานพนักงานของผมบางทีก็นั่งตบยุงกันเลยนะฮะ มาดูการล้างล้อแบบเต็มระบบกันดีกว่า ลองมาดูนะครับผมว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง คลิปแปรงแหย่ล้อได้ไหมครับผม เราเปลี่ยนใหม่ให้ท่านแล้วนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนยี่ห้อใหม่ด้วย ลองมาดูซิจะทนทีมงานพนักงานเราได้หรือเปล่า หลังจากเราแปรงเสร็จแล้วแล้วก็มาแปรงด้ามไม้เก็บอีกหนึ่งทีนะครับผม แปรงตัวนี้ใช้งานค่อนข้างง่าย แต่ขอติหน่อยครับผม มันใช้เวลาพอสมควร ใครอยากจะเก็บงานเองที่บ้านนะครับผม แนะนำเลยแปรงตัวนี้ เราก็ให้ดูระบบการถ่ายของเรานะครับผม อุปกรณ์เรานี่โคตรเยอะเลย ผมอยากจะเอาภาพสวยๆมาให้ท่านดูนะฮะ สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หลังจากเราล้างรถเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะแปะเทปกาวให้ประมาณนี้เลย เพื่อป้องกันใบขัดไปโดนนะฮะ เอาแล้วขั้นตอนขัดหยาบหายไปไหนอย่าบอกนะลืมถ่ายอีกแล้ว ผมว่าผมถ่ายเก็บไว้แล้วนะ อ้าวลบอีกแล้ว ก็ชมคร่าวๆประมาณนี้ไปก่อนนะครับผม เอาจริงๆคลิปเต็มผมก็มีหลายคลิปนะ ลองไปเลื่อนกันดู คันนี้ใช้เวลาไม่นานนะฮะ เราก็เคลือบก็เช็ด2ฝั่งไปเลย งานจะได้เสร็จไวนะครับผม วันไหนจะมีทีมงานทำน้อยสุดนะครับผมจะเป็นวันเสาร์นะ เป็นเคสสำหรับพิเศษนะครับผม แต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ เราจะรับงานชุดใหญ่ชุดจัมโบ้ประมาณนี้เต็มที่ไปเลยนะครับผม วันหนึ่งถ้าเรารับรายการรถเคลือบแก้ว ถ้าเป็นรถเก๋งประมาณนี้หรือรถเล็กกว่านี้นะ วันหนึ่งน่าจะรับได้ประมาณสัก4คัน แต่ถ้าเป็นคันใหญ่นะฮะก็อยู่ประมาณ 2-3 คันนะฮะ ที่อยากจะทำการล้าง detail ข้างใน พูดง่ายๆก็สปาภายในแล้วก็ขัดสีลบรอยนะฮะ ชุดนั้นจะใช้เวลา 2-3 วันนะครับผม แต่ถ้ารายการดังนี้นะฮะใช้เวลา 3-6 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าล้างรถนะครับผมจะใช้เวลานี้เดียวครับ ใครจะเข้ามาใช้บริการแนะนำจองคิวก่อนเข้าใช้บริการก่อนนะครับผม ไม่ว่ารายการชุดเล็กไม่ว่ารายการชุดใหญ่หรือจะล้างรถหรือรายการอื่นๆนะฮะแนะนำจองคิวก่อนครับผม รถที่ร้านผมก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แต่ผมจะให้งานมันไปเรื่อยๆนะครับผม จะไม่เร่งพนักงานจะให้งานมันออกมาดีที่สุด อนาคตผมวางแผนไว้นะฮะ จะรับเฉพาะรถรายการเท่านี้เท่านั้น ล้างรถผมจะตัดออกนะฮะ ทางนี้ทางนั้นสีภรรยาของผมไม่อนุมัติ